อันนี้นะคะก็ กดแอปเข้าไปที่ Read for the Blind อันนี้หน้าจอแสดงผลเป็นภาษาไทยนะคะ หมุนนานนิดนึงมาแล้ว เดี๋ยวลองดูที่โปรไฟล์เนี่ยค่ะ ด้านล่างเห็นไหมคะ มีสร้างหนังสือใหม่ ด้านซ้ายสุดหนังสือบทความ เราจะสร้างหนังสือแล้วก็ สร้างเลือกหนังสือแล้วนะคะ แล้วก็สร้างหนังสือใหม่ปึ๊บ นี่ค่ะ แบบนี้จะเข้ามาหน้าจอนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องย้อนกลับไปแนะนำเรื่อง ของหนังสือแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ ก่อนที่จะไป ในเรื่องแอป แนะนำส่วนประกอบของหนังสือก่อน อย่างอันนี้นะคะ พอดีเวลาที่เราได้หนังสือมาเราจะต้องมีปะหน้าว่าหนังสือใครเป็นเจ้าของนะคะ อย่างหนังสือเล่มนี้ชื่อฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อย นี่เล่มนี้นะคะ มีรูปวาดเป็นแมว หน้าแมว หน้าแมวสีขาวกำลังหลับตา มีข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่เราอ่านไม่ออก ซึ่งหนังสือที่มีข้อความภาษาต่างประเทศ ถ้ามันมีไม่ได้เยอะอาจจะเป็นแค่ชื่อหนังสือไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติมันมีเยอะมาก โอ้มีภาษาเกาหลีกำกับทุกหน้าเลย ถ้าเราอ่านได้ก็ดี แต่ถ้าเราอ่านไม่ได้อยากจะแนะนำให้เลี่ยงนะคะ เพราะบางทีแบบพอมันมาถึงเราแล้วต้องให้เราไปหาอาสาอ่านเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างยาก บางเล่มค้างกันเป็นปีๆเลย ไม่ได้ออกสักทีนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ในส่วนของปกหน้าเราเรียกว่าปกหน้าส่วนประกอบนะคะ ปกหน้า พื้นปกเป็นสีเทาตรงกลางมีภาพวาดหน้าแมวสีขาวกำลังหลับตา มีข้อความว่าฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อย ตรงหูแมวมีข้อความเป็นภาษาญี่ปุ่น ด้านล่างมีข้อความ สมองกระปรี้กระเปร่าทำงานได้เต็มร้อยไม่เคยเหนื่อยอีกเลย นะคะ ประมาณนี้ ถัดเข้ามาค่ะ อันนี้เป็นปกใน นะคะ ปกใน มีข้อความว่าฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อย ปกในหนังสือแต่ละเล่มมีจำนวนหน้าไม่เท่ากัน นะคะ อันนี้ก็เป็นปกใน ฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อย อิชิกาวะโยชิกิ และหน้าที่ทุกคนรอคอยค่ะ <laughs> ปกในอันนี้ก็ต้องอ่านทั้งหมดนะคะ หนังสือเล่มนี้มีปกในทั้งหมด3หน้า แล้วหัวข้อถัดไปของหนังสือเล่มนี้จะเป็นสารบัญค่ะ สารบัญยิบย่อยมาก ก็จะต้องสร้างตามนี้เลยนะคะ กล้องทางไหน อันนี้นะคะ จะต้องสร้างตามนี้เลย อันนี้ เขามีหัวข้อใหญ่ หัวข้อย่อยเนี่ย หัวข้อใหญ่เป็นบทที่1แล้วหัวข้อย่อยเยอะมาก นะคะ อาจจะเป็นตัวอย่างที่แบบทำให้อาสาแบบ ไม่อยากจะทำ นะคะ ถ้าเล่มไหนหัวข้อน้อยๆ มันก็จะ ไม่ซับซ้อนนะคะ หัวข้อน้อยๆ ยกตัวอย่างเช่น เล่มนี้ เล่มนี้ก็มีหัวข้อย่อยแต่แบบย่อยแบบสั้นๆนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็มาเป็นปกหลังนะคะ ปกหลัง ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองสแกนดู ว่าจะผ่านไหม หมายถึงว่า สแกนแล้วหนังสือเล่มนี้มันจะมีอยู่ในระบบหรือเปล่านะคะ สร้างหนังสือใหม่ ปึ๊บ ลองใช้โหมดสแกนนะคะ ว่าจะเจอไหม มี เห็นไหมคะ ถ้าสแกนแล้วเจอปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย ดีงามมากนะคะ หนังสือเล่มนี้ แต่จะมีครบไหม อ๋อ จำนวนบท เขาไม่ได้ใส่ไว้ ใส่แค่ชื่อหนังสือนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมานับจำนวนบท คำว่าจำนวนบทเนี่ย สมมุติเราเอาง่ายๆก่อน เอาง่ายๆก่อนนะคะ สมมุติจะขอเอาแค่เอาตัวหลักๆก่อนละกัน แต่จริงๆอาสาต้องทำให้ครบนะคะ ถ้าเลือกจะอ่านเล่มนี้ อันนี้ขออนุญาตแบบเอาสั้นๆง่ายๆ มันมี5บท แล้วมีบทส่งท้าย มีประวัติผู้เขียนก็รวมเป็น7 7แล้วรวมสารบัญ รวมบทนำเป็น8 หัวข้อสารบัญ 9 ปกใน ปกหน้า ปกหลังอีก3เป็น12บทนะคะ หลักการนับบทก็คือจำนวนบทจำนวนหัวข้อทั้งหมดในสารบัญ หรือว่าถ้าไม่มีสารบัญก็ดูบทจริงๆ แล้วก็ต้องมารวมพวก หัวข้ออื่นๆ เช่นอาจจะเป็นคำนำสำนักพิมพ์ ประวัติผู้เขียนผู้แต่งอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ต้องรวมทั้งหมดเลย อันนี้เมื่อกี้เราบอกว่ารวมปกหน้าปกในปกหลังแล้วเป็น12บท เราก็จะใส่เลข12 12 จำนวนหน้าเขาบอกมาเลยว่า176หน้าตรงไหม ขอเช็คดูนิดนึง 176ในเนื้อหานะคะ มีถึงหน้า167 แล้วก็หน้าว่าง แล้วก็มีประวัติผู้เขียนและที่เหลือเป็นหน้าโน้ต หน้าโน้ตอีก 5-6 หน้านะคะ รวมแล้วเป็น176หน้า เดี๋ยวนะ สมองกระปรี้กระเป๋า เอ้า อ๋อ อันนี้เป็นรายละเอียดหนังสือนะคะ รายละเอียดหนังสือ ฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อยจำนวนบท รายละเอียดหนังสือเขามีมาให้ผู้แต่งทีนี้ต้องมาดูผู้แปลเขาไม่ได้ลงไว้ เราก็มาดูว่าผู้แปลนี่คือใคร ผู้แปลก็ดูจากในส่วนของปกในนะคะเนี่ยอันนี้มันเลยสำคัญ กัลประพฤกษ์ กัลประพฤกษ์ เดี๋ยวนี้พอสร้างเสร็จเดี๋ยวเราจะต้องไปลบทิ้งนะคะเพราะว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์ กัลประพฤกษ์คงสัตรา เนี่ยค่ะเราก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย สำนักพิมพ์วีเลิร์นอันนี้มาให้แหละมีมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย เลือกหมวดหมู่ค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้พอดีว่ามือถือที่ใช้เป็น Android นะคะตรงอ่านร่วมกันได้เห็นไหมคะ อันเนี้ย เปิดไว้เราจะ ปิดมัน เห็นไหมคะปิด แล้วหมวดหมู่ เป็นหนังสือหมวด อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปรัชญาจิตวิทยานะคะ ปึ๊บ เรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์ ISBN ขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยก็กดสร้างค่ะ หนังสือนี้ สมมุติว่าหนังสือสมมุติก่อนนะคะสมมุติว่าหนังสือเล่มนี้มันมีสร้างแล้วแต่ว่าอ่านยังไม่จบ แล้วเราก็คิดว่าเราจะอ่านใหม่เราเช็คกับทางห้องสมุดเรียบร้อยแล้วเราก็กดใช่ไปเลย อันนี้มันขึ้นว่ามีในระบบแล้วแต่เราแน่ใจว่าเราจะกด เราจะอ่านก็ใช่ ถ้าเช็คแล้วนะคะเห็นไหมคะมันจะขึ้นหน้าตามา เนี่ยเป็นไมค์สีแดงหมดเลย ปุ่มลบ ด้านขวามืออันนั้นคือลบหนังสือเล่มนี้ไปคือเดี๋ยวพอจบสิ้นการอบรมเนี่ยหนิงก็จะต้องมาลบหนังสือเล่มนี้ออกเพื่อไม่ให้มันคาอยู่ในระบบนะคะเพราะเราไม่ได้อ่านจริง ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะส่วนบนพอชื่อหนังสือเสร็จ ก็จะมีคำว่าส่วนตัวก็คืออ่านอยู่คนเดียว มันจะมีให้ดูรายละเอียดกับแก้ไขหนังสือตอนนี้เราอยู่โหมดเป็นแก้ไขหนังสืออยู่นะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่ามันเรียงลำดับประหลาดนิดนึงถ้าลักษณะมันจะแกนเข้ามาแบบนี้นะคะ มันจะแกนเข้ามาแบบนี้หนังสือเล่มนี้จริงๆไม่มีคำนำ หนังสือเล่มนี้ไม่มีคำนำนะคะแล้วก็ปกหลังเนี่ยจะต้องไปอยู่สุดท้าย นี่ โอ้อันนี้เขา อ๋อเข้าใจแหละ เขามีมาให้แล้วบทที่1 2 3แต่เราไปเพิ่มอีกนะคะก็ลบทิ้งได้นะคะบทส่งท้ายเนี่ยบทที่1 2 3เราไปลบไปมาเพิ่มไปเพิ่ม เราก็ลบทิ้งได้นะคะ กดเข้าไป มันจะมีเนี่ยนะ แก้ไขสารบัญ ฮะด้านล่างคำว่าแก้ไขสารบัญเนี่ยคือเราสามารถย้ายอย่างเช่นตัวปกหลังเนี่ยเราอาจจะต้องลบทิ้งแล้วมาสร้างใหม่เป็นอันสุดท้ายแล้วก็พวกบทที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้12 บทเนี่ยถ้ามันผิดอะไรยังไงเราก็ลบทิ้งอันนี้คือตัวอย่างของการทำผิดนะคะ ก็ไปที่แก้ไข เห็นไหมคะมันมีให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ลบทิ้งได้เดี๋ยวจะไปกดลบทิ้งตรงที่เพิ่มมาเมื่อกี้ ลบทิ้ง ลบทิ้งให้หมดเลย เนี่ยค่ะมันแก้ไขได้นะคะคือเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงคุณภาพการอ่านนะคะ อันนี้แก้ไข บทที่8ลบ เหมือน ทีนี้เหลือไว้ก่อนเพราะว่า ปกหลังเราจะลบทิ้งนะคะเพราะว่าถ้าเรียงลำดับแล้วเนี่ยอันแรกชื่อหนังสือตามด้วยปกหน้าแล้วก็จะต้องเป็นปกในนะคะปกในเราจะลบทิ้งจริงๆมันเลื่อนลงได้เดี๋ยวเราทดลองเลื่อนลง ได้ไหมไม่ได้ลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งนะคะ ปกในเมื่อกี้บอกว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนจะไม่มีคำนำ ดูตามเนื้อหาแล้วไม่มีคำนำนะคะ ทำไมไม่มีคำนำไม่มีคำนำมันเป็นบทนำเลยแล้วก็ ลบคำนำทิ้ง แล้วก็เป็นสารบัญ แล้วก็มี ต้องมีบทนำนะคะ แล้วก็สุดท้าย มันจะเป็น ประวัติผู้เขียนอันนี้แก้ไข ประวัติผู้เขียน สักครู่นะคะ แก้ไข เป็นประวัติผู้เขียน ตกลง เห็นไหมคะ ด้านบนที่เราจะแก้ไขมันจะมีรูปดินสออยู่ แล้วถ้ามันมีบทย่อยเราสามารถที่จะเพิ่มบทย่อยได้ หมายถึงเป็นหัวข้อย่อยนะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราจะบันทึกเสียง คือตอนนี้เนื่องจากว่าอัดผ่าน Zoom นะคะ แล้วก็มือถืออันเนี้ยใช้ Zoom ด้วย นะคะ ใช้ Zoom ด้วยจะไม่สามารถตัวเขาเรียกว่า ตัวแอปเนี่ยมันจะไม่สามารถบันทึกเสียงได้ คือเราใช้ Zoom ไปด้วยอัดไปด้วยมันจะไม่ยอมนะคะ มันจะไม่ยอม ทีนี้ก็เลยจะขออนุญาต ย้อนกลับไปให้ดูหนังสือที่เคยบันทึกไว้แล้วเผื่อจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ฝึกสมองไม่เหนื่อยเรากดเข้าไป เริ่มบันทึกนะคะ เสียงมันจะไม่เข้า เนี่ยค่ะ เราก็อ่านไปเรื่อยๆ เห็นตัวเลขมันรันไปไหมคะ 6 วินาทีลองกด เนี่ยค่ะ จริงๆ หน้าจอตัวนี้มันจะต้องมี เส้นเสียง นะคะ มีเส้นเสียง แต่ว่าเนื่องจากว่า อย่างที่บอกว่าแอปมันใช้ซ้อนกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้กลับไปดูที่ ตัวที่เราเคยบันทึกไว้แล้ว ปึ๊บ มาดูนะคะ หน้าจอนี้ ไปดูที่ปกหน้าที่อ่านแล้ว แก้ไข ดาวน์โหลดขึ้นมา เห็นไหมคะ มันจะมีสเกลเสียง ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มีแค่ 18 วิ มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ 18 วินาที ถ้าเราจะกดบันทึกต่อ เห็นไหมคะ นี่เลื่อนหน้าจอไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเราจะกดบันทึกต่อ อยู่ในโหมดปกตินะคะ ทิ้งช่วงไว้แป๊บหนึ่ง สมมุติเราอ่านไป ลองกดหยุด เห็นไหมคะ ไอ้ด้านหลังที่เป็นโล่งๆอ่ะ คือที่เราอัดเมื่อกี้ พอดีเสียงมันจะไม่เข้าไป เนี่ยค่ะ ไอ้ส่วนโล่งเนี่ยแหละ คือที่เราอัดไปเมื่อกี้ ทีนี้ถ้าสมมุติเราอัดแทรกล่ะ ถ้าเราไปเลือกแทรก สมมุติเราอัดแทรกนะคะ เลือกอัดแทรก เราเลื่อนเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ อัดแทรก เลื่อนนะคะ สมมุติเราจะลองแทรกตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมคะ สีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เราเลือกโหมดอัดแทรก กดบันทึกเสียงเพื่ออัดแทรกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาถ้าเรากดบันทึก ทีนี้เราจะลอง เอาอะไรดีอ่ะ ตัดเสียงก่อนดีกว่า ตัดเสียงก่อน ตัดเสียง สมมุติว่าจะลบไอ้ช่องว่างตรงที่เมื่อกี้นี่แหละ เลื่อนมานะคะ เลื่อน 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 หน้าจอมันเล็กมันก็จะดูยากนิดนึง ก็ตัดทิ้งค่ะ เห็นไหมคะ จะหายไป ตัดข้างหลังอีก ตัดข้างหลังอีก เห็นไหมคะ อาจจะลบไม่เกลา เกลี้ยงเกลา มันจะขยายหน้าจอไม่ได้ ทีนี้มาดูการอัดทับ อันนี้คือตัดนะคะ ตัดเสียงหรือว่าคัด ทีนี้อัดทับคือยังไง เหมือนเดิมค่ะ เลื่อน สมมุติจะอัดทับช่วงแรกแล้วกัน อัดทับตรงนี้ แถบไอ้ที่เราเลือกสีแดงนี่คือการอัดทับนะคะ ที่เราเลือกสีแดงคือการอัดทับ เดี๋ยวเราจะลองดู เห็นไหมคะ ตัวที่เราเลือกไว้หายไปหมดเลย หายไปหมดเลย อันนี้คือการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ย้อนกลับ undo กลับ undo กลับ โอเค เลือกโหมดปกติ โหมดปกติเนี่ย เราจะใช้ตรงไหน ไอตัวสีขาวมันอยู่ตรงไหน มันก็จะไปต่อท้ายอยู่เสมอนะคะ ทีนี้พอเสร็จของวันนี้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่าถ้าใครจะเลือกปุ่มบันทึกก็เลือกอยู่ด้านบนนะคะ หรือจะแต่ทางที่แนะนำก็คือเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งไปเลย อัปโหลดเสียงใช่ แล้วเราก็ค่อยเวลาจะแก้ไขเราก็เข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเองนะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง โอเค น่าจะพอเข้าใจนะคะ สามารถทดลองได้แล้วก็สมมุติว่าอยากให้อาสาค่ะ ได้อ่านได้ลองทำสักหัวข้อ2หัวข้อ แล้วก็แชร์ กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะส่งตัวอย่างมาให้เจ้าหน้าที่ได้ทดลองฟังนะคะ ส่งตัวอย่างเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทดลองฟังก่อนว่าแบบวิธีการอ่านถูกต้องไหม มีเสียงอะไรรบกวนไหม เราจะได้แนะนำได้ก่อนที่จะไปอัดเยอะๆๆๆแล้วสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีปัญหาที่การอ่านของเรา แต่มันอาจจะมีปัญหาเกิดจากเทคนิคอื่นๆนะคะ โอเค เวลาอ่าน อันนี้ยังอยู่ใน ZOOM อยู่ ให้ยกประมาณนี้ อันนี้เสียบไว้นะคะ เดี๋ยวเสียงมันตีกัน ให้ประมาณนี้ค่ะ ปาก 2 นิ้วพอ อยู่ที่ไมค์นะคะ อยู่ที่ไมค์ เราก็พอมันต้องใช้นานๆเนี่ย จะมาถืออย่างนี้ตลอดไหนจะหนังสืออีก ก็ให้หาอะไรมาเทิร์นก็ได้ ให้มันเป็นประมาณนี้นะคะ ให้เสียงมันอยู่ในสเกลที่มันพอดี อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ทราบมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
เมื่อตะกี้ที่เราสแกนเลข ISBN แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
บนแอปก็จะขึ้นเหมือนหัวข้อของหนังสือนั้นๆแล้วเราก็คลิกอ่านตามหัวข้อที่แอปโชว์เลยใช่ไหมคะ
ก็อาจจะดูนิดนึงก็ได้ว่าแอปเนี่ยมันตรงกับในหัวข้อในหนังสือไหมเพราะอย่างเมื่อกี้บอกว่า คำนำในแอปในหนังสือไม่มีแต่แอปในแอปมันมีเราก็อาจจะลบทิ้งหรือว่าอาจจะแก้ไขเป็นคำว่าบทนำ
อืม
แล้วก็มันสลับหัวข้อได้อะค่ะคือเช็คก่อนว่ามันตรงไหมอย่างปกหลังอะ
อ๋อ โอเค
ทุกอันเลยมันจะขึ้นไปอยู่ประมาณหัวข้อที่3เราก็ต้องเลื่อนลงมาใหม่ให้มันไปอยู่หัวข้อสุดท้ายก็คือเรียงลำดับตามหนังสืออะค่ะ แต่อันนี้ถ้าเล่มไหนที่เราสแกนแล้วมันไม่ขึ้นเราก็สร้างขึ้นมาเองเลย สร้างหัวข้อขึ้นมาเองเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แสดงว่าตอนอ่านพอเรา เปิดแอปแล้วคลิกหัวข้อในแอปก็ต้องเปิดหนังสือตามหัวข้อเดียวกันแล้วค่อยอ่านไป
ใช่ค่ะต้องอ่านเรียงลำดับเลย
โอเค
ไม่อ่านสลับหัวข้อ
อืม การพักก็คือหมดหนึ่งหัวข้อก็คือพักหนึ่งยกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะก็คือ
หรือว่าเราโอเค
แบบเราอัดแล้วสมมุติว่าแบบได้แค่สองหน้าไม่ไหวแล้วเราก็กดหยุดแล้วแบบเอ้ยวันนี้ไม่ได้ละเสียงฝนตกดังลั่นเข้าในอันนี้แล้วเราก็หยุดแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็ส่งขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอแบบ สะดวกที่จะบันทึกแล้วก็เปิดเข้ามาหน้าโปรไฟล์ใหม่ นะคะเปิดเข้ามา
แล้วก็อ่านต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คลิกส่งไปใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ให้มันไปวุ่นวายอยู่กับระบบมัน
อ๋อแสดงว่าอ๋อ
<laughs> ไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องแบบ
อ๋อ
มาแบบ
คอยมาตัดต่อมัน
ตัดต่อนะตัดต่ออยู่แล้วแต่หมายถึงว่าบางคนเนี่ยพอเข้าหน้าจอ save ไว้ในเครื่องตัวเองอะหาไม่เจอ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบางคนน่ะอย่างหนิงเองอะหนิงก็หาไม่เจอนะคะอย่างสมมุติว่าพอเราออกไปแล้วอะปิดไปแล้วพอเราเข้าระบบมาใหม่
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราเข้าแอปเข้ามาใหม่ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์
อืม
นะคะ มาที่โปรไฟล์แล้วก็มาดูหนังสือที่เราบันทึกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะเลือกอ่านแล้วสองเล่มก็เลือกอ่ะเรื่องไหนล่ะ99วิธีเปลี่ยนตัวเองจะมาอ่านต่อก็กดเข้าไป
อืม
เนี่ยค่ะไอ้พวกที่เราแบบได้แก้ไขได้บันทึกไว้มันก็จะยังคงอยู่แล้วเราก็มาอ่านต่อจะ edit จะยังไงก็ได้นะคะคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าหลักการอ่ะ
อืม
ที่เขาสร้างแอปเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยมันต้องให้เสร็จก่อนให้เสร็จสมบูรณ์แก้ไข edit ทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอัปโหลด แต่เนื่องจากว่ามันเจอปัญหาหลายอย่าง
อ๋อ
เช่น Memory ของอาสาไม่พอ เครื่องไม่พอ
อืม อืม
ที่เก็บมันไม่สามารถ อาจจะเป็นพื้นที่จัดเก็บอะมันน้อย ก็ไม่พอ
ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยไฟล์มันหาไม่เจอ ในเครื่องมันเข้าไปอยู่ในซับซ้อนมากเลย เราก็เลยแนะนำว่างั้นเอาอย่างนี้ก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปเลยแล้วกัน
ค่ะ
แล้วเราก็ดึงไฟล์เข้ามา แก้ไขได้
อืม
เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนแทนที่จะเก็บไว้ในเครื่องตัวเองก็ฝากไว้ที่แอปแหละ
ไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์
ค่ะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแอปนะคะ ก็ ที่จะแนะนำก็คืออันนี้ก็คือครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดก็เหลือหลังจากนี้นะคะ ทุกท่านเลือกหนังสือแล้วก็ส่งรายชื่อมาเพื่อตรวจสอบนะคะ อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าในแอปจะมีอยู่แล้วหรือว่า ลองดูนิดนึงก็ได้ว่าเฮ้ยอยากอ่านเล่มนี้ในแอปมันมีแล้วว่าลอง search ดูแล้วว่ามันมีดูว่ามันครบ 100% หรือยังนะคะ ถ้ามันยังไม่ครบหรืออะไรก็สามารถที่จะส่งเข้ามาอีกรอบนึงได้ แล้วเดี๋ยวเราจะเช็คให้นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าบางที 100% น่ะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบมัน
ฮะ
100% แบบไหนนะคะ ส่งมาให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจะง่ายสุด
ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มต้นโหลดแอป แล้วก็ลองใช้งานลองทบทวนคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ย แล้วให้ส่งตัวอย่างก่อน เพื่อที่เราจะได้ช่วย ดูให้ก่อน ครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นก็สามารถอ่านยาวได้เลยติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ โอเค ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มนะคะ ก็ สำหรับคลิปนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินน้องทรายก็ จะตัดต่อแล้วก็ส่งลิงก์ให้นะคะ ก็วันนี้พี่อิกมีทิ้งท้ายอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีค่ะก็ไว้รอผลงานจากอาสาทุกท่านนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้ฟังตัวอย่างก่อนเนาะ ตัวอย่างเสียง แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ผลิตหนังสือเสียงร่วมกันเพื่อส่งให้คนตาบอดได้มีหนังสือฟังเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ